นี่คือป้ายห้ามผ่านแต่ก่อนขึ้นได้ เมื่อห้าปีที่ผ่านมาขึ้นลงตรงนี้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นแล้วเหนื่อย อันตรายเพราะมันชัน ห้ามผ่านห้ามลงให้ลงซ้ายขวาแทน นี่ ดูวิวดูวิว ทางขึ้นแรกเป็นต้นตาล ชุดที่สองเป็นต้นลั่นทม ดอกจำปาไทยเรียกดอกลั่นทมปอดมันเป็นลีลาวดีแล้ว
เนี่ยมื้อนี้จ่ายนี่นะ มาจ่าย มาคือแต่ ว่า มา
มันชันมาก ชันแบบนี้ เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นลงตรงนี้อีกแล้ว ชัน ลื่นล้มหัวแตกหลายคนแล้ว นี่ เขาก็เลยไม่ให้ลงอีกแล้ว นู่นสระน้ำโบราณนู่น